ต่อมาจะได้ว่า คนจะแบบก็จะมีกระแสที่ว่า
อืม
สนใจกันน้อยลงเล่นน้อยลงแต่ในความเป็นจริงเนี่ย จำนวนคนเล่นอาจจะน้อยลงจริงแต่ว่าคนที่รักจริงๆเนี่ยก็ยัง
อืม ก็จริง
นิยมที่จะสะสมอยู่มาก
เขาบอกว่าพระกรุเนี่ยราคาตกพี่หมอเห็นด้วยไหมฮะ
อันนี้เอาพูดเอาแบบจริงๆนะ
ครับครับ
ไม่ไม่ใช่เลย
ครับไม่ใช่เลย
ราคาขึ้นทุกองค์เพราะว่าส่วนใหญ่อย่างนี้คือถ้าคนที่ไม่ได้เล่นมากเนี่ยพอเรา
<laughs> หมายถึง
ห่างเหินไปเนี่ย
อืม
พระส่วนใหญ่จะไม่สวยนะครับ
อืม
เช่นพระกรุที่สวยเนี่ยจะมีจำนวนหลักหลักหน่วยหรือหลักสิบ
ครับผม อ๋อ
นะครับซึ่งหายากมากเพราะฉะนั้นแต่ถ้าองค์ที่สวยแล้วเนี่ยก็ยัง
ครับ
ยังมีคนที่ตามสนใจที่จะแบบอยากสะสมไว้
คือพี่หมอมันจะบอกว่า ได้ยินมาว่าพระกู่เนี่ยราคาอาจจะตามภาวะเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่หรือค่านิยมแต่พี่หมอเนี่ยก็ยังซื้อซื้ออยู่ทุกวันนี้แต่ก็
ก็ถ้าถ้ามีสวยมาก็
ถ้ามีสวยก็ก็ซื้อแล้วราคาเนี่ยรอให้ลงแต่ไม่ลง
ซื้อ ไม่มีลงครับ ขึ้นตลอดเลยคืออันนี้คือความเป็นจริงนะคือคือผมจะพูดแต่ในความเป็นจริงว่า
<laughs> ครับ อืม
เพราะว่าเราจะพูดได้เพราะว่าเป็นประสบการณ์ตัวเรา
อืม
นะครับแล้ว
ครับ
เวลาเราได้มากับมีแบบเพื่อนๆดีก็อยากจะ ขอแบบขอแบ่งไปบูชาก็มี
ขอแบ่ง อ่า ครับ
นะครับเพราะว่าพระกรุเนี่ย
อืม
ส่วนตัวแล้วเนี่ยจะมีความพิเศษคือหนึ่งมีศาสตร์และศิลป์
ครับ